สนับสนุนโดย TrueMove H สี่ จี Plus กระจกนิรภัยกันรอยเกรดพรีเมียมสำหรับ iPhone จาก HiShield สี่สองห้า Degree รีวิวชัด คัดของดี สั่งง่าย ส่งไว ได้ของชัวร์ สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวอัปเดตมาจะมาเล่าให้ฟังกันประมาณสักสี่เรื่องนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกันเลยละกันนะครับ ข่าวแรกนะครับที่รายงานไปเมื่อประมาณสองวันที่แล้วนะครับ จะเป็นรูปล่าสุดที่เขาโพสต์ออกมานะครับ เป็นรูปของ iPhone เขาอ้างว่าเป็น iPhone เจ็ด เอส Plus นะครับ ก็คืออย่างที่เราทราบคือตามข่าวเขาบอกว่าปีนี้จะมีการเปิดตัว iPhone สาม รุ่นนะครับ ก็คือ เจ็ด เอส เจ็ด เอส Plus แล้วก็ iPhone อ่า Special Edition รุ่นหนึ่งนะครับ ที่เราเรียกเรียกกันว่า iPhone แปด นะครับ น่าจะเป็นรุ่นที่พิเศษเนี่ยครับ รูปล่าสุดจะมีรูปที่เผยออกมาเป็นที่ทำให้เห็นข้างหลัง iPhone เจ็ด Plus ข้างหลังมันจะเป็นแบบกระจกนะครับ มันจะมีความวาวของกระจก แล้วก็มันจะแตกต่างกับตัว iPhone เจ็ด Plus ปกตินะครับ ที่เราสังเกตเห็นก็คือมันจะแบบ เก็บเส้นลายหลังดีขึ้นนะครับ กล้องก็ยังเป็นโครงแนวแนวนอนเหมือนเดิมนะครับ กล้องคู่แนวนอนนะครับ ไม่เหมือน iPhone แปด นะครับ อ่าตัวนี้เป็นแค่ภาพจำลองเป็นเครื่องดัมมี่ท่านนะครับ เดี๋ยวเราก็รอดูแล้วกันครับว่าจะเป็นยังไง ส่วนเรื่องของสีเนี่ยที่เขาออกมาให้ดูก็คือจะเป็นเฉพาะสี เงินเท่านั้นนะครับ สี silver สีอื่นๆยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราต้องรอดูกันต่อไปว่าที่เห็นในตรงนี้จะจะเป็นยังไงบ้าง จะเป็นรูปจริงหรือเปล่ายังไง เดี๋ยวประมาณ กลางเดือนหน้านะครับ รอดูกัน อันดับที่สองครับผมมาดูของฝั่ง iPhone แปด กันบ้าง iPhone เจ็ด เอส เมื่อกี้ดูไปแล้วนะครับ มาดูของ iPhone แปด iPhone แปด รอบนี้เนี่ยเขาที่ออกมานะครับ เป็นภาพ เขาเรียกว่าเป็นภาพสแกนตัวข้างในโครงสร้างของตัวเครื่องครับว่า ว่าเป็นยังไงบ้าง สิ่งที่เขาเจอนะครับที่สำคัญสำคัญนะครับก็คือ เขาเห็น รูปหรือว่าเชฟของของแบตเตอรี่ รูปทรงของแบตเตอรี่นะเป็นตัว L จากเดิมครับพวก iPhone ธรรมดาเนี่ยแบตเตอรี่มันจะเป็นก้อนเดียวเดียวตรงๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าในรอบนี้เนี่ย iPhone แปด เนี่ย แบตเตอรี่มันจะขยายขึ้น โดยมันจะเป็นรูปทรงตัว L คล้ายๆแบบนี้นะครับ ก็คือมีตรงๆออกมาแล้วก็จะมีติ่งยื่นออกมาประมาณตัวนี้ครับ เขาก็เลยมองว่าเป็นแบตเตอรี่ตัว รูปทรงใหม่ แล้วก็มันจะเพิ่มความจุที่มากขึ้นนะครับ ที่เห็นเพิ่มเติมอีกอย่างนึงคือกล้องหลังครับ กล้องหลังเนี่ย มันจะเป็นแนวตั้ง ชัวร์นะครับ ค่อนค่อนข้างชัวร์ครับ เป็นแนวตั้งสองตัวนะครับ กล้องหน้าที่ที่ใหญ่ขึ้นประมาณนั้นครับ ที่ที่เขาจะ confirm ได้ และก็อีกที่สำคัญอีกจุดนึงก็คือด้านหลังครับ บริเวณตรงนี้ครับ มันจะมี สิ่งที่เรียกว่าคล้ายๆว่าเป็นอุปกรณ์ที่จะทำให้ iPhone รุ่นนี้สามารถรองรับระบบชาร์จไร้สายได้นะครับ ชาร์จระบบไร้สายได้เพิ่มเติมนี่ครับเป็นสิ่งที่เป็นหลักฐานยืนยันขึ้นมานะครับจากนั้นครับมาดูข่าวที่สามนะครับที่เขาแจ้งออกมา เหมือนเป็นเหตุผลเป็นการวิเคราะห์แหละว่าทำไม Apple ถึงไม่ใส่ตัว Touch ไอ ดี ไว้ที่ใต้จอ จะสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับก็คือ Apple พยายามที่ เหตุผลแรกเหมือนอาจจะเทคโนโลยีเนี่ยคือถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่มันยังไม่ดี ถ้าอันไหนไม่สมบูรณ์ Apple จะไม่ค่อยมาใช้ ถ้าเขาบอกว่าเขาเขาทำไม่ทัน ถ้าจะเอามายัดใส่แล้วเอามาขายตอนนี้เลยอ่ะ มันจะมีเสียงด่ามากกว่าเสียงชมนะครับ อารมณ์ประมาณนั้นครับก็เลยตัดออกก่อนในรุ่นนี้แล้วก็ ไม่ให้มีนะครับแต่เรื่องที่ Touch ไอ ดี ข้างหลังคิดว่าไม่มีแน่นอนนะครับ ก็คือ Touch ไอ ดี ไม่มีเลยครับ ตัดออกแล้วก็ใช้ระบบสแกนใบหน้าแทนนั่นเองนะครับโดยสแกนใบหน้าของเขาเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะระวังตัวเพราะว่าสแกนใบหน้าหรือ facial scan เนี่ยมันมีมานานแล้วหลายๆเจ้าก็ทำ แต่เขาต้องคำนึงว่าเพราะว่าบางบางเจ้าที่เขาทำมาถูกไหมครับ พอสแกนหน้าปุ๊บเอารูปถ่ายครับ มาจ่อ มันสามารถปลดล็อกเครื่องได้นั่นคือจุดอ่อนนะครับดังนั้นครับ ทาง Apple เนี่ยเขาก็เลยแบบต้องคิดอะไรที่ที่มากกว่านั้น นะครับก็คือการที่จะเอ้ยคุณจะมาหลอกแบบนี้ไม่ได้นะเอารูปมาใส่เฉยไม่ได้นะ ดังนั้นคุณจะต้องมีระยะห่างระหว่างหน้าตาของคุณนะครับเพื่อที่จะให้รู้ว่าเออกำลังสแกนหน้าจริงนะครับอันนั้นเป็นเป็นแนวคิดอันที่หนึ่งอันดับที่สองคือเป็นข่าวต่อมาที่บอกว่า iPhone เอ่อถ้าถ้าจะสแกนหน้าไม่ต้องจับขึ้นมาอย่างนี้แล้วสแกนนะ ไม่ต้องจับขึ้นมาสแกนอย่างนี้ มันอาจจะคือถึงแม้ว่าเราวาง iPhone อยู่บนโต๊ะอย่างเงี้ย อ่าแล้วเราเป็นผู้ใช้งานใช่ไหมที่เป็นเจ้าของเครื่องคือยกขึ้นมาอย่างนี้มันก็ขึ้นมาแล้วมันก็ปลดล็อกให้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับคือการทำงานมันจะค่อนข้างเป็นที่ รวดเร็วคือมันมันไม่ได้เหมือนเจ้าอื่นที่แบบจะต้องยกมาแล้วก็ เราเราต้องมาจ่ออยู่งี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เสียเวลา นะครับคือเขาจะคิดว่าเขาจะคิดง่ายๆคือสมมติวางอยู่บนโต๊ะแล้วเราแหงนหน้าไปดูเลยแล้วก็เออโอเคมันจะปลดล็อกให้อัตโนมัติ หรือถ้าเรายื่นหน้าออกหรือชะโงกหน้าออกคืออยู่ในนอกรัศมีการสแกนของเขาได้เนี่ยด้วยแสงอินฟราเรดเนี่ยมันก็จะ ล็อกเครื่องด้วยตัวของมันเองนะครับก็คือจะเป็นระบบ auto lock นะครับ auto unlock ประมาณนี้ด้วยใบหน้าของเรานะครับอันนี้ก็จะเป็นการตอบโจทย์เพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าเป็นไอเดียที่สำคัญว่าเอ้ยทำไม Apple ถ้าถ้าเขาจะเอามาแทนถ้าจะเอาระบบสแกนใบหน้ามาแทนตัว สแกนนิ้วจริงๆเนี่ยผมว่าเขาจะต้องมีจุดขายนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องรอดูนะครับผมว่า กันยายนนี้เนี่ย iPhone แปด กับ iPhone เจ็ด เอส เนี่ย รูปแบบการนำเสนอของ Apple เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง โดยเฉพาะ iPhone แปด คืออยากจะให้จับตามองนะครับ หลายๆอย่างที่จะต้องเพิ่มเข้ามานะครับ แน่นอนล่ะชาร์จชาร์จไร้สายนะครับ กล้องหลังแนวตั้งนะครับ เพื่อความสะดวกมากขึ้นนะครับ เขาบอกว่ามันให้ในเทคโนโลยีของรองรับ เอ อาร์ วี อาร์ ที่ดีขึ้น เอ อาร์ ครับ Augmented Reality นะครับ ที่ที่มันจะดีขึ้น เราต้องมาคอยดูกันครับว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไง มันจะน่าซื้อน่าใช้ขนาดไหน แต่นี่คือเป็นข้อมูลล่าสุดครับที่เราพยายามอัปเดตเรื่อยๆนะครับ มีหลักฐานเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆให้ได้ทราบ ส่วนวันที่แน่นอนในการประกาศเปิดตัวนั้นยังไม่มีใครรู้ยังไม่มีใครทราบนะครับ เดี๋ยวถ้าทราบเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะบอกบอกทันทีนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพจของเราด้วย แล้วคุณจะไม่พลาด ข่าวอัปเดต iPhone แน่นอนครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับผม สวัสดีครับ
Sometimes when you're here, I can't feel no.